อ่ะทุกคนค่ะวันนี้ป้าเกตพามาเที่ยวนะคะนครศรีธรรมราชค่ะ วัดสระสี่มนค่ะไอ้ไข่ค่ะเจ๊คนสวยค่ะสวัสดีค่ะอ่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะวันนี้ป้าเกตพามาทำบุญทำทานอีกแล้วนะจ๊ะ มาชม เรามาดูสตอกันอีกแล้วจ้า เอาต้นเอาสตอมาใหม่อีกแล้วเหรอ
คนละเจ้ากันค่ะ
คนละเจ้าเหรอจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมป้าเกตมานี่รู้ไหมคะพี่น้องจ๋าสตอแมทเลยจ้าแมทเลยจ้าสตอมาใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ แต่ป้าเกตเหมาเลยค่ะเจ้ารอบแรกเหมาเป็นแมทเลยจ้า เดี๋ยวก็จะซื้อไปฝากเพื่อนอีกแล้ว อันนี้เคยจะเคยเคยจ้าไม่ใช่เคยทำนะจ๊ะเคยเคยตำน้ำพริกจ้า ร้านนี้ขายดิบขายดีเลยจ้า
อันนี้ก็เหมือนกัน หนูก็ไม่ได้จ้างเพราะว่าเป็นของเจ้ากันค่ะ
อินทผลัมขายยังไงจ้าคนสวย
ร้อย
ครึ่งโลครึ่งโลขายยังไงอะ
ร้อย กล่องละร้อยค่ะ ทั้งสามกล่องร้อยค่ะ
เอ๊ะ
ก็มีค่ะ จะสั่งกล่องร้อยได้อะ สามกล่องร้อยใช่ไหม
ไม่ อันนี้ป้าเกตเคยซื้อมัน ซื้อที่นู่นเขาเอาไปจากใต้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขายไปเถอะ เคยจะเคยกล่องเท่าไหร่คะเคยอะ
กล่องละสิบค่ะ
ห้าสิบอาจารย์ไปไปให้เพื่อนหน่อยอ่ะเร็วเร็ว
กี่กล่องคะ
เอฟ ซี จ้า ซื้อบ้าน เอฟ ซี จ้าสองกล่องจัดไป
ค่ะ เอามาด้วยครับ ตุ้มที่นี่นะ
กินเพื่อสุขภาพพี่ซื้อไปเถอะค่ะ
กะปิไหมคะกะปิ
โอ้โห สวัสดีค่ะเจ๊คนสวยมาขายของเหรอคะ
ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะบ้านอยู่นี่
อ๋ออยู่ใต้เหลาแหละต้นแหลงใต้เป็นไหมจ๊ะ
พูดได้นิดหน่อยบอกไว้
ช่วยจ่ายค่ากะปิช่วยจ่ายค่าเคยไปหน่อยจ้า หนึ่งร้อยบาทจ้า
ได้เลยจ้า
เจ๊จ่ายเจ๊ตอดองอร่อยจ้ะโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเจ๊ขา
อันนี้กล่องละร้อยยี่นะคะ
ขายดิบขายดีค่ะ
อันนี้ผัก
ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเฮียเฮียเฮียอย่าซื้อกระป๋องเดียวเฮียต้องไปซื้อสองกระป๋องเดี๋ยวกลับไปบ้านอร่อยแล้ว ซื้อไปป๋องแล้วเฮียนักร้องเสียงเด็ด เฮียไปอีกป๋องนึงแล้ว
พันสองอ่ะอ่ะนี่ผมพูดง่าย
เนี่ย หนูไปโดนต้มมาจากตรงนู้นป๋องละหกสิบห้าบาท
พี่คะไม่ใช่ของหนูจริงๆเลย
อันนี้เคยแท้
นั่นแล้ว เปิดดูเดี๋ยวจะไป
ถึงค่ะ
มีเมนูอาหารบางอย่าง
ใช่ใช่ค่ะเฮียใช่ค่ะ
กว่า
ขายดีมากจ้าวันนี้ป้าเกดมาเหมาเลยจ้าร้านนี้นะจ๊ะ
อ่า
เอาลดให้น้องก้อยจ้าน้องก้อยลดให้หน่อยจ้า มาด้วยกันจ้า
สามร้อยค่ะอันนี้
จ่ายให้หนูด้วยนะจ๊ะเนี่ยร้อยหนึ่งจ้าเดี๋ยวไปเคลียร์กันบนรถ
เจ้าของก็ไม่อยู่
โตไปตากองโตตามเลย โตตามเลยว่า
ลดลดให้ลดลด ลดให้เจ๊เขาหน่อยเจ๊คนสวยลดให้เจ๊คนสวยเขาหน่อย
อ่ะ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจ่าย
นี่ นี่หนูนี่
สี่ร้อยนะคะ
ค่ะ อุ้ยทุกคนค่ะ banana big banana จ้า big banana จ้า
อันนี้แบบสดค่ะ
รับมาเลยค่ะเฮียเดี๋ยวจะลืมจะหลงเจ๊จ๋าเจ๊ซื้ออะไรจ๊ะ ซื้อไปฝากเขา หนุ่ยจ๋าหนุ่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ลดให้ป้าเกดมั่งเหรอจ๊ะ
พี่จิ๊บไอ้ป้าลำมีข้าวเหนียวอ่ะกลองได้ได้กี่บาท
แป๊บหนึ่งนะ
กลองละ
ถ้าขึ้นไปบนรถมีกลิ่นไหมดมที่
ไม่กลองกลองนี่ป้าลำก้อนตะกลองร้อย
เราไว้ข้างล่าง
จมูกดี
เอาไปบวกเอาไปรวมกันได้ไหมเฮียเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวโอเคจ้าป้าเกดซื้อ จึ๊บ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 
เขาบอกว่าเราได้เจ็ดกลองร้อยสิบขา ได้ไหมคะ ได้ได้ได้พี่
ลดนะจ๊ะลดนะจ๊ะเหมาจ้าป้าเกดคนสวยพามาจ้าอินผาลัมจ้าอินผาลัม
ได้เจ็บกลองร้อยสิบ ขาห้ากลองห้าร้อยห้าสิบ
เท่าไรแล้ว
ขา
เท่าไรแล้ว อันนี้
โอ้ยตายแล้วหนูต้องชดให้เขานี่พี่
บอกว่าเขาซื้อเยอะเขาซื้อเยอะ
ก็ซื้อเยอะไม่เป็นไรไม่พื้อไม่พื้อ เจ๊ซื้ออะไรจ๊ะ
เนี่ยเนี่ยซื้ออยู่สองถุง
อ๋อไปเลยจ้า
บอกเขาซื้อเยอะแล้ว
ๆเอา
เอากี่กล่องคะ
เอาหกหกกล่องเลย
เห็นไหมเห็นไหมป้าเกดมาตรงไหนตรงนั้นขายดีจ้า
ขายดีค่ะ
ค่ะ
เหลือร้อยสิบ
กินสตอดองไหมพี่เอาไปสักขวด
ห้ากล่องกล่องละร้อย
ห้ากล่องค่ะ ซื้อไปเลยค่ะ
จริงๆห้าร้อยห้าแต่จริงๆมันกล่องละร้อยยี่สิบ
ตกลงไหมคะ
หกละหก
หนุ่ยจ๋า
คะคะ
หนุ่ยเอาไว้ให้ป้าเกดกล่องหนึ่งนะจ๊ะเมื่อกี้ทดแทนไปนะจ๊ะที่ซื้อเคยไปร้อยหนึ่งนะจ๊ะ
เป็นเป็น
อะไรคะ
ที่ป้าเกดซื้อเคยไปที่เฮียจ่าย
หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหกสิบ
เออหกร้อยหกสิบจ้ะ
คะ
ไม่เมื่อกี้ป้าเกดซื้อเคยไปหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันต้องเหลือแค่แปดสิบใช่ไหมจ๊ะ โอเคจ้า
อันนี้อันนี้มันคนละเจ้าคนพี่หนู
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้มันร้อยยี่สิบเหลือร้อยสิบ
อ่ะร้อยยี่สิบหนูคืนมาป้าเกดยี่สิบนะเพราะว่าป้าเกดจ่ายไปแล้วนะจ๊ะซื้อเคยรวมกับป๋าไปเมื่อกี้นี่จ้ะ
ไออันนี้
ป๋าไปไหนแล้วจ๊ะ
พี่คะนี่มันคนละเจ้ากันเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้คืนมาให้ป้าเกดก่อนยี่สิบบาท
ได้ได้ได้
จ่ายไปแล้ว
อันนั้นเป็น
โอ้โห
กับข้าว
ฮัลโหลหน่อยสิคะ
กะปิหวานสำหรับ
บิ๊กบอสทัวร์จ้า
อะไรนะ
ไว้ผัดข้าวทำน้ำพริกไม่ต้องใส่น้ำตาล
อร่อยอร่อยอร่อยถามถามคนใต้นี่
เนี่ย
นี่อร่อยอร่อยอร่อย
ร้อยร้อย
จริงๆ
อ้อยอ้อยเอาเมจิกนี่อ้อย
พี่นะไปซื้อตรงนู้นน่ะหกสิบห้าบาทแล้วแถมไอ้นั่น
นี่เท่าไหร่ล่ะ
อันอันนี้กระปุกละสิบอันนี้กระปุกละหกสิบ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
อันนี้นี่ยังเชื่อมแล้ว
เชื่อมแล้วค่ะ
มีมีมีเชือกผูก
เจ๊เอานี้ไป
นี่ก็ให้เดี๋ยวไม่ต้อง
อร่อย
ขึ้นรถดิเดี๋ยวจะ
อร่อย
ทะลักทลายลงมา
บ้านเราแพง
นี่ไงอ่ะ
อาจารย์ซื้อไปเลย
ไปเก็บทุกคนจ้ะ
หน่วยจ้าหน่วยจ้า จัดมาป้าเกตสักกล่องหนึ่งสิ
ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ผูกเลย
เห็นไหมเห็นไหมป้าเกตมาเห็นไหมเห็นไหม
นี่ลงโมตูดแล้วยิ่งนะ
ร้อยสิบนี่ นี่ร้อยร้อยร้อยสิบก็ได้แค่ไม่ร้อยสิบ
ลงยูทูบจ้ะ ร้อยสิบแล้ว
อย่างนี้อันอะไรเนี่ย
อันนั้นละอันละร้อยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ย
ร้อยเหมือนกันค่ะ
จัดไปวิตามินจะได้รอจ้า
อะไรเนี่ยเขาเรียกลูกอะไร
อันนี้มันจะหวานน้อยกว่า
อินทผลัมเฮ้ยไปอยู่ไหนมาไปอยู่ไหนมาอินทผลัม อันนี้ลดให้หน่อยนะจ๊ะนี่บิ๊กบอสทัวร์จ้า
แล้วเนี่ย
อันนั้นเอออันนั้นสามกล่องร้อยเลย
มะขามจ้ามะขาม
เท่าไหร่อันนี้อะไรลูกหยีไหม
ใช่ลูกหยีเหรอหนู
ลูกหยีลูกหยี
ลูกหยี
ลูกหยีโอ้
ลูกหยี
ย
นี่
ลูกหยีนี่
ตายละ
มะขาม
มะขามไม่ลูกหยี
โอ้ ยขอโทษขอโพยนะจ๊ะโพยไม่เอาตำรวจ
เนี่ยเท่าไหร่
อันนี้ก็เคย
จับจ้า
สามกล่องร้อยเหมือนกัน
หนูลดนะหนูลดนะเจ้าของทัวร์นะ
อันนั้นล่ะอันนั้นอันนั้นก็สามพันร้อยนะ
เอ้ย
อันนี้เอาร้อยเก้าสิบพอ
เออเห็นไหมเขาลดแล้วหนูจ้า
นุ่นก็ลงไงนุ่น
แล้ว
ไม่ใส่ตู้เย็นได้ไหม
เขาลงยูทูบ
ใส่ได้ค่ะ
นะจ๊ะ
อันนี้ก็
แล้วของหนูหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่ของน้องค่ะ
เนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ห้าสิบบาท
ของน้องสาวอีกคนก่อนยังไม่มาตัดยางกันอยู่
ห้าสิบไม่เอาเท่าไหร่หกสิบบาทเออ
อ่ะเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซีเอฟ ซี เอฟ ซี เอาทำมือหน่อยสิจ้า mini heart กันจ้าเร็
เอาไว้
เมื่อกี้เดาะไปอีกแปดพันห้าหวยอ่ะโอ้โหจริงๆ
วๆ ทายทายทายจับ
ไม่รู้ว่าจะออกเก้าแล้ว
อันนี้อันนี้เชื่อมเหรอลูก
เชื่อมมันนี่เชื่อมอันนี้สด
ไอ้นู่นไอ้นู่นก็แปดพันแปดพันเจ็ด
ป้าเอาเชื่อมด้วยอะไรดีเนาะ
วัดนู่นอ่ะ
สามร้อยสามร้อยสี่
เชื่อม อันนี้กล่องละร้อย อันนี้เราได้ของเราที่เจอแล้ว
เฮ้ยใส่ใส่ถุงเดียวได้ไหม
ก็สองร้อยไม่ได้เหรอบอกป้าเกตโฆษณาโอ้ยูทูบเออ
เออเอาไปเอาไป
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจัดไปจัดไปครับพี่น้องค่ะเคยที่นี่อร่อยนะจ๊ะ
อร่อยค่ะ
ภาษาใต้
ไม่อร่อยโทรมาดาม
ภาษาใต้เรียกว่าเคยจ้ะโอ้ยเสียงดังไปหน่อย ภาษาภาคกลางเรียกว่ากะปิกะปิกะปิอย่าไปคิดอย่างอื่นนะจ๊ะ
เนี่ยอันนี้นี่ ผูกไว้ก่อนเดี๋ยวขันหลุด
อร่อยจ้าอร่อยจ้า
อร่อยนะอ่าอร่อยก็อร่อย
ป้าเกตการันตีนะจ๊ะ
มะม่วงไม่เอาบ้างคะไม่ชอบกินเหรอมะม่วงหิมพานต์
เออ แล้วหมูแพ็คเท่าไหร่เนี่ย
นั่น ซื้อเคยซื้อเคย
อร่อยค่ะหวานหวานจิ๊บเลย
อ๋อก็ถึงก็อย่าง
นี่ร้อยเก้าสิบเป็นอันนี้ร้อยสิบ
นับให้ถูกแล
เอาทำไมร้อยสิบ้แล้วเอาร้อยเดียวก็พอแล้ว
ว
ไม่ได้ค่ะกะปิหวานมันมาแพง
ก็แค่ก็สิบบาทเองอะรถบัสมาตั้งขันบ้านเลอเนี่ย
ก็ลด
เออ
เอ้ยยังไงเนี่ย
หน่วยหน่วยขายไปหน่วยหน่วยขายไป
สี่ร้อยพอดีเลยค่ะ
จัดไปจัดไป
ส่งยัง
ป๋าป๋ายังอยู่นะป๋านะป๋าสุดหล่อเดี๋ยวจะจีบป๋าก่อนนะจ๊ะ
ร้อย ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเออจะ
ร้อยค่ะ
เออเห็นไหม หนุ่ยแล้วเออเคยอยู่ที่นู่นจะไปฝากเพื่อน
ขวดเท่าไหร่เนี่ยสายปลาเนี่ย
ขวดละยี่สิบค่ะ
ป๋าป๋าซื้อไป
สามขวดห้าสิบเลย
เออใจดีเห็นเปล่า
สามขวดห้าสิบเลยค่ะ
ของป้าเกดเท่าไหร่ลูก
สองร้อยค่ะ
แม่บ้านผมซื้อไว้ขวด
ป้าเกดไม่มีตังค์ติดไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย
ตู้
ได้ได้ได้
เออใครไม่เป็น เอฟ ซี ไม่ได้ละแล้ว
อันนี้ไตปลาช่อนอันนี้ไตปลาทู
นี่ปลาทอด
ไต
ค่ะ
ทอดทะเล
ป๋าป๋า
ไม่ไม่ปลาช่อนน้
หรือปลาช่อนเราเนี่ย
ป๋าป๋า
ำน้ำจืด
ถามป้าเกดนี่จ้าป๋าต้องกินไตปลาทูอย่างเดียวแกงถึงได้รอยจังโฮ้จ้า
ปลาช่อนก็อร่อยค่ะ
อร่อยแต่
ค่ะ
แต่แต่เชียร์ไอ้นั้นไปก่อนจ้าลูกจ๋าเร็วๆจ้า
สามกระป๋องเนาะ
เคยขายดิบขายดีนะจ๊ะ
ของเดียวก็ไม่ได้สักทีเนี่ย
ป๋าซื้อไปเลยจะจัดไปเลยจ้า
ได้ค่ะ
นั่งรถมาไกลหลามาจากคอนวันแล้ว
โอ้ยเอาสามกระป๋องไปเลยค่ะ
เห็นไหมคะทุกคน
ซื้อไว้กระป๋องเนี่ยจะปีกว่าเขายังไม่ทำเลย
กระป๋องเดียวยี่สิบ
ขายดิบขายดีจ้าเฮียเฮียเฮียสองป่องมาถึงจะนัวนะจ๊ะเฮียจ๋า
แกงทีเดียวก็อร่อยแล้ว
แกงทีเดียวหม้อเดียวหม้อใหญ่
ไม่ใหญ่เลยเหรอจ๊ะโอ้ยคนสวย จะ ป้าจะรูดกระเป๋าตังป้าได้ยังไงเหรอเนี่ย พาโค้ดมามามาทุ่มหมดแล้วจ้ะ <laughs> สวนยางจ้าข้างหลังสวนยางนะจ๊ะ
คุณปาล์ม
อาตายแล้วคนแก่ลงเอาอีกแล้วจ้า สวนปาล์มจ้าสวนปาล์ม
ขอบคุณมากนะคะ
คนแก่ลงเอาจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าไปนะจ้าบ๊ายบายขายดิบขายดีเอฟ
เดี๋ยวค่อยเปิดดูบลูทูธ
เอฟ ซี นะจ๊ะทั้งหมดเอฟ
เออค่อย
ซี ป้าเกดด้วยนะเดี๋ยวป้าเกดไปอ่านนะจ๊ะเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่บิน
อ่า
กล้วย
มาดีกว่า
ไม่เอากล้วยบ้างเหรอคะพี่
กล้วยมันไปไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวมันโดนช้ำอ่ะ
ไม่ช้ำนะ
เก
ไม่ใช่มัน
มันกล้วยเกะ
มันอยู่ใน
ในในรถใช่ไหม
ในรถ มีเท่าไหร่อ่ะ
หวีใหญ่เนาะสามสิบ
มันมันต้องเอาไปบ่มอะไรมั่งไหม
ไปต้องไปบอก
นี่หวีนี้หนูสามสิบพอพี่ดูดิ อย่างสวยเลย
เจรุนเร็วๆบีสามสิบถูกกว่าบ้านเราเร็วๆเจรุน
อันนี้ อันนี้หวีละยี่สิบ
ถูกกว่าแต่มันหนักรถเขาดิ
หนักรถไม่ใช่หนักเราค่ะ
เออ จะไปไหนกันล่ะนักร้องเสียงเด็ด
หนูขอเชือก สักฟุตหนึ่งอ่ะ